ผมมานักประดาน้ำครับนาย
ต้องอยู่ต้องต้องคุม ได้ถึงถึงครับถึงสุดมากแล้วตลาดอะ ตลาดไปที่แต่บ้านแพ
อืม
นี่จะเป็นเสนานะ
อันนี้ก็คือจุดแรกๆเลยเนาะ
อืมที่มัน หมายความว่าการแจ้งเตือนมัน
ใช่บ้านหลังมีสเกลบ้านหลังแรกนะ
ใช่ค่ะ
เสาเสาจมแล้ว
จมไปแล้วเดี๋ยวเขาขึ้นเดี๋ยวจะ เช้ามันจม
ขึ้นจนผม
ไม่ใหญ่
เรือ พายเรือไปซื้อกับข้าวข้างนอกท่วมหมดแล้วข้างนอกลึก
แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองเนี่ยชั่วโมง
ครับครับคงคงไม่เปลี่ยนปัญหาตัวไม่
นี่มีสามเมตรนะพี่ผมว่าห้าเมตร
ครับผมครับผม
กี่เมตรเนี่ย
หลังสูงๆเลยนะนาย
ห้าเมตร
ท่านรอง
ปีแล้วเยอะไหมครับปีแล้ว
ปีที่แล้วไม่มีน้ำค่ะมีแค่หน่อยเดียว
ก็ อยู่กี่คนนะครับ
เราอยู่กันสามคนมีคนแก่แล้วก็เด็กคนนึงผู้ผู้ช่วยกับผู้ใหญ่นี่แหละ
ต้องคอยฟังข่าว
ใช่ค่ะ
ก็จะปล่อยมากปล่อยน้อยถ้าปล่อยมากเราได้เตรียมตัวทัน เมตรเมตรครึ่ง
เรือพร้อมไหมฮะ
เรือพร้อมค่ะล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่นี่มีเรือบ้านสี่หลังสี่ลำ
แล้วกลุ่มนี้กี่หลังเนี่ยครับ อำเภอไปที่ไหนอะครับ
น้ำ
อืม การเก็บของเตรียมเรือ
ครับ
อยู่หลังนี้เลยครับ
ค่ะ
แล้วเก็บของหมดยังของหมดยัง
เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้วอันนั้นปล่อยมัน
กองเนี้ย
หกศูนย์อ่ะไม่เยอะแต่หกเดือน พายเรืออยู่ที่หกเดือน คือมันยังไงอ่ะมันก็แบบพอเราลงเรือเราก็ไปโรงเรียน กลับจากก็ลงเรือก็ถึงบ้านไม่รู้จะไปไหนก็มันก็ปกติอย่างเงี้ย
แต่ก็น่าจะน่าจะอีกสักเมตรเมตรครึ่งเนาะ ประมาณ
คาดว่าใช่ไหม
ถ้าไม่ไม่ครึ่งน่าจะท่วมพื้นหลายหลัง
ถ้าไม่ครึ่งท่วมหลายหลัง
ก็ต้องฟังการระบายเป็นระยะระยะ
ร้อยผมไม่ทราบ ครับ คุยกับบ้านน้องเมื่อกี้เขาบอก สิบสอง ดี
นี่หัวดำๆ
อ๋อนี่นี่นี่อ๋อใช่ใช่เมื่อเมื่อวันนั้นผมมายืน
ครับ
ที่หัวดำๆเนี่ยครับนาย
มาได้ไหมเนี่ยปลา
ได้ได้ช่วงนี้ก็ตัน
แจ้งเตือนเรื่องเก็บของ
เมตรห้าสิบเนี้ยเมตรห้าสิบคนนี่ก็จะท่วมแล้ว